มัวแต่ติดสาวนักร้องครับพี่น้องมีรถแห่ทั้งสามคันครับ มาถ่ายไม่ทันตอนขึ้นจอ ตอนนี้ก็ขึ้นจอเรียบร้อยแล้วนะครับ แอล ที อยู่ที่วัดหัวช้างครับพี่น้อง วันนี้งานใหญ่ครับมีรถมาขนทรายเข้าวัดประมาณร้อยกว่าคันนะครับพี่น้อง นี่ทรายแบบนี้นะครับดินทรายครับ ตอนนี้ แอล ที ขึ้นจอเรียบร้อยครับประมาณ สิบ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ขึ้นจอเรียบร้อยแล้วครับ พูดจาภาษา เอฟ ซี นะครับพี่น้อง วันนี้สรกรามบันเทิงศิลป์อยู่ที่บ้านหัวช้าง ศรีสะเกษนะครับ อำเภอไพรบึงน่าจะอำเภอไพรบึงนะครับพี่น้องอยู่ที่ศรีสะเกษครับเย็นแล้ว เอฟ ซี มาขอเพลงครับ เอฟ ซี ศรีสะเกษเยอะมากๆเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูให้ดูนะครับนั่น หนีกลับไปบางส่วนนะครับเพราะว่ารถแห่เพิ่งเลิกเมื่อกี้กลับไปอาบน้ำก่อนครับ แล้วก็จะกลับมาใหม่ ตอนใช้เสียงนะครับ ใช้เสียงหกโมงตรงนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็รอก่อนนะครับ ให้วิศวกรโอ้นี่รอก่อน เดินสายไฟรอก่อนนะครับ การใช้เสียงนะครับเดี๋ยวไปชมดูบรรยากาศพี่น้องชาว ศรีสะเกษนะครับ น่าจะเป็นครั้งแรกที่มาที่ศรีสะเกษนะครับพี่น้อง วันนี้ เอฟ ซี มาแล้ว เอฟ ซี ขอเพลงอะไร หนูตาแกมาขอเพลงนะครับพี่น้อง อันนี้ฮะ อันนี้ก็ดีเจยมโลกมาแล้วนะครับพี่น้องตอนวันนี้สะเทือนแน่นอนแถวนี้อยู่ใกล้ ระวังลูกมะม่วงตกหล่นใส่หัวนะพี่น้องนะ <laughs> ว่าเบียดแรงเหลือเกินครับพี่น้อง อันนี้ก็ แท่นฉายเรียบร้อยแล้วครับเครื่องเสียงก็เรียบร้อย พี่น้องชาวศรีสะเกษครับบ้านหัวช้างครับ มาเลยครับมาขอเพลงเปล่าพ่อ
ขออยู่ เดี๋ยวเขาเปิดก่อนครับ
เอาเอาเพลงอะไรครับเอาเพลงอะไร
เดี๋ยวก็เปิดก่อน
อ๋อ
วันนี้พบวันนี้พบ
โอ้วานนี้พก <laughs> เพื่อชีวิตเพื่อชีวิตนะมาแล้วเพื่อชีวิตหนึ่งนะครับ
เพื่อชีวิตหน่อย
อันนี้ก็พูดจาภาษาดีเจครับพี่น้องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูชม เด็กหน่วยครับพ่อค้าแม่ขายมาแล้วนะครับพี่น้อง เด็กหน่วยเรียบร้อยแล้วก็พักผ่อนนะครับอยู่ทางนี้ ชีวิตเด็กหนังก็เป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง พอติดตั้งเสร็จถ้าไม่อาบน้ำก็มาเกลอะกันก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ขึ้นจอรูครับพี่น้องจอรูมองทะลุไปเห็นต้นไม้เลย อ่าอันนี้ก็ ทีมงานทีมงานจังเกอร์นะครับพี่น้อง อ่านะครับมีแต่เท่าแขนเท่าแขนนะครับดูเอา อยากได้คนไหนก็เลือกเอาเนอะ <laughs> เอฟ ซี ทั้งหลายเท่าแขนเท่าแขนไหนจอมทัพใหญ่ยัง <laughs> จอมพล <laughs> กระบอกของเขายังเล็กอยู่ของเขา <laughs> อ่าใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่ พี่ทัพไทยเขาคำนวณน้ำมันจิ้งเหลนให้ว่าต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ <laughs> โอ้ สำหรับน้องเดียก็วันนี้ มาคนเดียวเงียบเหงาครับ อันนี้เสียงเสียงแหลมนะครับพี่น้องอย่าคิดว่าเป็นจานดาวเทียมนะครับ นี่ก็ฮอนนะครับข้างละโหลครับแสบดากแน่นอนครับพี่น้อง รายเร่ข้างละโหลเหมือนกันครับเป็นดอกสิบห้าสถานโลกันนะครับบรรลัยโลกครับ อันนี้เทอร์โบแปรผันสูตรสิบแปดนิ้วนะครับพี่น้อง ข้างละโหลครับ อันนี้เป็นสูตรของช่างทับนะครับ Infinity นะครับพี่น้อง สวยๆงามๆอย่างนี้นะครับเป็นตู้เบสที่ขายดี ในขณะนี้นะครับเพราะว่าเดือนหนึ่งยอดสั่ง ไม่ต่ำกว่าสามร้อยตู้นะครับ ก่อนสงกรานต์นี้ส่งกันไม่หวาดไม่ไหวเลยครับพี่น้อง จอ แอล ที ก็เป็นจอรูครับมองเห็นข้างหลังเลยนะครับพี่น้อง เป็นจอรูสู้ลมครับที่ดำๆนี้ก็น่าจะเปื้อน น่าจะเปื้อนยาง ยางหรือน้ำมันเครื่องนะครับพี่น้องเพราะ วันก่อนก็เช็ดไปครึ่งวันครับ เนี่ยเรา เต็มที่กับทุกๆงานทุกๆเจ้าภาพครับฝากไว้ด้วยนะครับ แอล ที ภาพยนตร์ครับของดีอีสานใต้ สุดเขตอีสานขุดสุดเขตชายแดนประเทศไทยครับบัวเชษ แอล ที ภาพยนตร์ เอ ตองสองครับและมีอีกหน่วยหนึ่งที่ใหญ่โดยที่ไม่ต้องรวมหน่วยนี้เลยนะครับเป็น เอ ตองหนึ่ง เก้าสิบหกดอกนะครับพี่น้องรวมดอกเล็กดอกน้อยไปแล้วสามร้อยก็ดอกครับฝากไว้ด้วยครับ แอล ที ภาพยนตร์ครับ